ฮัลโหลสวัสดีเหล่าชาวคุมะกันด้วยนะฮะในวันนี้เรากลับมาอยู่กับการสอนทำต่างๆนะฮะ ซึ่งในวันนี้เรามาสอนทำการลง mod โมเดล VRM ใน Lethal Company กันได้เองนะครับผม เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันดีกว่าเพราะว่าหมีจะไม่สอนลงโปรแกรมยังไงนะฮะ แบบว่าเราจะลงโปรแกรม mod ยังไงไปหาดูคลิปเอาเองนะฮะ ซึ่งหมีจะไม่สอนนะ โอเค เดี๋ยวเราเปิดโปรแกรมขึ้นมาเลยดีกว่า ถ้าเราเปิดมาปุ๊บ เราจะเห็นเกมselection ก็ให้เราหาเกมที่เราจะเลือก mod ก็คือ Lethal Company ครับ ซึ่งถ้าอยากให้ขึ้นหน้าแรกก็ให้ทำการกดติดดาวเลยนะ เราจะขึ้นอยู่หน้าแรกแบบนี้นะ กด select เกมไป ทำการเลือก select profile จากนั้นไปที่ออนไลน์ แล้วก็พิมพ์หาคำว่า Lethal VRM แบบนี้ จากนั้นกดดาวน์โหลด แล้วก็ไปที่ มุมมอง LCTHIRD โอเค โหลดตัวนี้ต่ออีกทีหนึ่งครับ จากนั้นเราก็ถ้าอยากเป็นมุมมองหนึ่งด้วย เราต้องโหลดตัวอันนี้มาด้วยครับ มอ emoji ตัวนี้ด้วยนะฮะ เพื่อแบบว่ามันเป็นอารมณ์แบบในการแบบว่าเราเห็นมุมมอง1กับ1กับ3ได้ เข้าใจไหมฮะทุกคน โอเคหลังจากเราโหลดเสร็จใช่ไหมฮะ เราจะมีทำการประมาณนี้ฮะ มันจะอยู่ในหน้านี้เลย มันจะอยู่ในหน้านี้เห็นไหม จะมีทำการเปิดแล้ว จากนั้นปุ๊บ ไป launcher เกมมาได้เลย กดที่มุมซ้ายบน อันนี้คนเห็นใช่ไหม ก็กด ที่ออนไลน์ <laughs> ก็อันนี้เราก็กดไปที่สร้างห้องนะฮะทุกคน แล้วก็เลือกสร้างแบบเล่นเหมือนเล่นปกติ แต่เรายังไม่เล่นนะ เราจะเลือกที่เข้าอันนี้ก่อน อย่างแรกเลยนะฮะทุกคน ตอนแรกเราจะเป็นมุมมองอย่างนี้ก่อนนะฮะ เดี๋ยวมีเลือกเป็นให้เป็นมุมมองหนึ่ง ทำไมไม่เป็นวะ จะบั๊กน่าจะบั๊กแป๊บนึงนะ โอเค ก็คุณผู้ชมฮะ มันบั๊กไปเอาเป็นว่าถ้าเรากดเลือก emote อะอะไรก็ได้ เดี๋ยวมันจะเข้าเป็นมุมมองหนึ่งเว้ย แบบว่าจะมี1กับ3ประมาณนั้นนะฮะ ก็เดี๋ยวเรา เข้าแล้วใช่ไหมฮะ ตอนนี้เรากลับไปที่หน้าเดสก์ท็อปกันเลยดีกว่า กดไปที่เปิดโฟลเดอร์เกม ให้ทำการกด Windows E ฮะ แล้วก็หาโฟลเดอร์เกมของ Lethal Company ว่าคุณเก็บไปที่ไหนกันนะ จากนั้นเราเจอ Lethal Company ครับโฟลเดอร์ปุ๊บ เราจะเจอโฟลเดอร์ vrm แล้วก็ทำการกดเปิดเข้าไป ถ้าเราเปิดปุ๊บ มันจะโฟลเดอร์ว่างเปล่าใช่ไหมแต่จะมีเอกสารหนึ่งก็คือชื่อเรา จะเป็นชื่อของเรา ก็คือชื่อเราในเกมด้วย อย่างของหมีจะเป็นชื่อ Little BlackBear RoiJai ใช่ไหมฮะ ก็จะมีตัวเลขด้วยนะฮะผมก็ให้ทำการหาโมเดล ลงท้ายด้วยไฟล์ vrm เอามาใส่นะ ก็จากนั้นเราก๊อปกด Ctrl C แล้วก็เอามาวางไว้ที่นี่ เดี๋ยวมีขออนุญาตลบตัวเก่าก่อน จากนั้นเราเอาชื่อตัวเนี้ยมาใส่ ทำการเปลี่ยนชื่อปุ๊บ โอเค เสร็จแล้ว เดี๋ยวไม่ค่อยชินกับ Windows 11 ด้วยต้องขอโทษด้วยนะครับทุกคน จากนั้นเราก็กดไปที่เกมฮะ กดออก เข้าใหม่ จึ๊บ โอเค นี่ก็เปลี่ยนแล้วทุกคนฮะ เราจะทำการเปลี่ยน เห็นปะอันนี้เราจะเป็นมุมมองหนึ่ง มุมมองหนึ่งเราจะไม่เห็นนะ แต่ถ้าเราอยากเห็นมุมมองสามก็กดเต้นอีกรอบนึงมันจะประมาณเนี้ย ก็จะเห็นมุมมองสามนะครับผม นี่เป็นไงทุกคน
Welcome to your first day on the job.
ถ้าเราอยากให้คนอื่นเห็นตัวเราแบบเป็น skin เรานะ
This is your very own autopilot ship,
ฮะก็ ให้เพื่อนๆลงแบบนี้แล้วก็ทำตามแบบนี้
where you will eat and sleep for the duration of your contract.
เลยก็ เราจะมีอย่างเงี้ย สมมุติเราอยากให้คุณโอโรมิวนะฮะ เรา อยากเห็นของโอโรมิว
Make yourself at home.
ให้เป็นแบบตัวละครด้วยใช่ไหม
To complete the onboarding process, you will want to check the instruction manual and sign into your ship's computer terminal.
เรา ก็ต้องขอคุณโมเดลของ คุณโอโร มิวมาปุ๊บ จากนั้นทำการ เปลี่ยน
We trust you will be a great asset to the company.
ชื่อและกลาย เป็นเลขปุ๊บ อย่างนั้นก็โอเค เยี่ยม
Great, great asset to the company.
เรา ได้มาแล้ว
Asset, great, great, great asset to the company.
ก็จะขึ้นประมาณตาม รูปนี้เลยฮะ
Asset to great, great asset.
ก็ โอเคฮะทุกคน เสร็จแล้วไม่มีอะไรครับ ก็จะมีแต่ละชื่อเนี่ย อันนี้คือเพื่อนที่เราเข้าร่วมเล่นทุกคนที่เราไปเล่นกับเขาอ่ะจะมีชื่อตามนี้เลย ถ้าใครอยากให้คนไหนที่แบบ มีตัวละครที่แบบเป็นโมเดลอย่างที่แบบว่าชอบแบบในตัวละครเกมอะไรอย่างเงี้ยก็สามารถให้เขาลงแบบนี้ก็ได้นะครับ แล้วก็เอาตัวละครมาใส่ปุ๊บทำการเปลี่ยนเลขแค่นั้นนะฮะจบแล้วนะทุกคนก็จะเห็นเหมือนกัน แต่เหมือนอารมณ์ว่ามุมมองใครมุมมองมันนะ <laughs> เห็นเหมือนกันแหละ แต่ว่ามันของใครของมัน แล้วก็ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับ ก็คลิปนี้จบไปเท่านี้ไว้เจอกันใหม่สำหรับคลิปหน้าครับผม ไปแล้วฮะ บ๊ายบาย นี่